เราคือสำนักงานชลประทานที่
สิบเอ็ด
<laughs> รับผิดชอบหนึ่งจังหวัด
นนทบุรีครับ
สอง
ปทุมธานีครับ
สาม
สมุทรปราการครับ
สี่
สมุทรสาครครับ
กรุงเทพรับผิดชอบด้วยไหมครับ <laughs> ปล่อยปล่อยท่านชาติไป
ไม่ได้รับผิดชอบ ครับ
<laughs> แต่เราร่วมกันดูแลอยู่แล้วนะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ไอ้หนุ่มน้ำมนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็นี่คือทั้งสองท่านที่รับผิดชอบดูแลเรื่องน้ำ ไม่ว่าจะปกติ หรือท่วมหรือแล้งในสี่จังหวัดนี้ประกอบด้วยครับ
ครับก็มีฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับมี
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัด สมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาคร
จังหวัดนนทบุรีครับ
นนทบุรี
ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มี ปทุมธานีครับ
บุรี
แล้วก็สมุทรปราการครับ
อ่านี่คือสี่จังหวัดที่สำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด นะครับ ดูแลและเฝ้าติดตามกับภาวะในขณะนี้ ซึ่งยังไม่มีใครจะชี้ชัดได้ว่า จะท่วมหรือไม่ท่วม แต่การเตรียมการป้องกันที่รัดกุมแล้วก็แม่นยำนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเรานะครับอุ่นใจ มั่นใจ ว่าเราอยู่กับน้ำด้วยความปลอดภัยหรือถ้าแม้มันจะมามากก็มีการเตือนกันเป็นระยะระยะ ก็ต้องเรียนถามท่านผสสิบเอ็ดนะครับว่า น้ำที่สำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดเนี่ย จะต้องรับมันมาจากไหนบ้างครับ
ครับ ในพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดครับเราไม่มีน้ำต้นทุนเป็นของตัวเองครับ
อ่าครับ
ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคือฝั่งนี้นะครับ
ครับ
เราจะรับน้ำจากคลองชนะป่าสักครับก็คือ
อืม
คลองระพีพัฒน์แยกใต้ เข้าคลองสิบสามนะครับลงมากระจายน้ำสู่พื้นที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ลงมาเรื่อยๆผ่านคลองพระองค์ชยานุชิตผ่านคลองด่านครับลงออกสู่ทะเลนะครับ
อืม
ส่วนทางฝั่งตะวันตกนะครับก็เช่นเดียวกันครับเราไม่มีน้ำต้นทุน ถ้าถึงฤดูที่เราต้องการน้ำก็จะเอาน้ำจากแม่น้ำ เอ่อ
ท่าจีนไหมฮะ
ท่าจีนครับแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาครับเข้าสู่พื้นที่
อ่า ครับ อืม
แล้วก็ระบายน้ำในแนวตั้งออกสู่ชายทะเลเช่นเดียวกันครับ
อ่า
ก่อนจะระบายน้ำเนี่ยถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากครับเราจะตัดน้ำออกซ้ายขวาครับ
ครับ
ไม่ให้เข้าพื้นที่ข้างล่างครับทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อืม อืม ครับ พื้นที่ด้านล่างที่เราหวงแหนยิ่งก็คือเมืองหลวงของเรานะฮะ จะไม่ให้มันเข้ามาทำอันตราย
ครับ
ได้
ครับ
ทีนี้ครับ พอน้ำจากคลองชัยนาทป่าสัก มันไหลลงมาเนี่ยที่ท่านบอกว่าพอไหลลงมาปั๊บจะโดนตัดด้วยคลองอะไรก่อนฮะตัด
ครับ
ตัดน้ำก่อน
เริ่มต้นเลยพอเข้ามาจะถึงคลองระพีพัฒน์แยกตกนะครับ
อ่า
ก็คือออกแม่ออกทางเชียงรากน้อยครับออกแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่าให้ออกนี่ก่อนครับ
ครับ ลงมาถ้าลงมาคลองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับในพื้นที่จะโดยคลองรังสิตครับ
ครับ อ่าของรังสิตที่เรายืนอยู่นี่ตัดตัดออกซ้ายขวาเหมือนกัน
จะเป็นครับ ใช่ครับจะเป็นคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำบางปะกงครับแม่น้ำนครนายก
อ่าครับ
ครับตรงนี้ เราก็จะตัดน้ำออกซ้ายขวาก่อนเข้าพื้นที่กรุงเทพครับ
ครับผม
น้ำส่วนเกินก็จะลงมาข้างล่างอีกตามคลองสิบสามคลองสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ
ครับ
ลงมาคลองหกวาสายล่าง เราก็ตัดน้ำออกที่สมบูรณ์ครับสถานีสูบน้ำสมบูรณ์ลงแม่น้ำนครนายกครับแม่น้ำบางปะกงและแถวนี้นะครับ
ครับ
ครับแม่น้ำนครนายกครับ
อ่า
แล้วก็ส่วนเกินก็ลงมาข้างล่าง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
อืม
ลงมาสู่คลองบางขนาดครับ
ลงมาขนาด
ซึ่งถ้าเข้าไปในกรุงเทพเขาเรียกคลองแสนแสบเป็นคลองเดียวกันครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ตัดน้ำออกที่สถานีสูบน้ำบางขนาดครับ
อืม
ถ้ามีส่วนเกินก็ลงไหลลงคลองพระองค์เชนุชิตครับ
อ่าฮะ
คลองประเวศ
ครับ
ครับคลองประเวศนะครับคลองนครเนื่องเขต
อืม
ออกที่ท่าไข่ คลองประเวศออกที่ท่าถั่ว
อืม
แล้วก็ลงมาคลองด่านออกชายทะเลครับ
อ่า
ครับ
คือเราทำทุกวิถีทางจะไม่ให้น้ำมันท่วม
ครับ
นะครับ อ่ะเช่นกันทีนี้ อันเนี้ยเราเราตัดไปไหนบ้างทางซีกตะวันตกครับ
ครับทางตะวันตกนะครับก็จะมีคลองพระยาบลือคลองพระพิมลนะครับสูบออกที่สถานีเจ้าเจ็ดบางยี่หน
อ๋อ อ่า
ออกที่สถานีบางบัวทองอย่างเงี้ยครับซ้ายขวา
อืม อ่า
ออกแม่น้ำท่าจีนกับออกแม่น้ำเจ้าพระยาครับก่อนลงพื้นที่ข้างล่างครับ
อ่า ครับ
ส่วนเกินก็ลงมาเรื่อยๆก็ตัดออกซ้ายขวาเหมือนเช่นเดียวกันครับ
ครับเพื่อไม่ให้น้ำจำนวนมากมวลน้ำจำนวนมากลงกรุงเทพมหานคร
ครับผม
ทีนี้ท่านบอกว่า ถ้าน้ำจำนวนมากมาเนี่ย ยังไงก็จะไม่ให้มันล้นจากเจ้าพระยาไปซ้ายขวาได้เรามีประตูระบายน้ำ
ครับ ตาม
กี่ประตูฮะเนี่ย
ฝั่งตะวันตกตะวันออกนี่รวมกันก็น่าจะ ห้าหกสิบนะครับน่าจะเกินนะครับริมริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ครับ
ตลอดเลยทั้งสองฝั่ง เมื่อน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงน้ำทะเลหนุนขึ้นมาเราก็จะปิดประตูริมริมแม่น้ำ ครับ
อ๋อ ประตูนี้จะช่วยบรรเทาทั้งน้ำเค็ม
ครับ
น้ำท่วม
ครับผม
อ๋อเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าเป็นฤดูแล้งเราก็จะรับน้ำเข้าพื้นที่
<laughs> อ่า อ่า
ครับเป็นฤดูน้ำหลากเราก็ปิดน้ำไว้
แล้วดันมัน อ่า
ปิดไม่เข้า โดยอาศัยคลองลัดโพครับเร่งการระบายน้ำจากข้างบนลงข้างล่างครับ
อ่า อ่า นะครับของอันเนื่องจากพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ
ครับครับ
ให้มันวิ่งไปออกทะเลเร็วที่สุด ก็ นี่คือสิ่งที่สำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด นะครับ ทำอยู่ณขณะนี้เห็นบอกว่า สองสามวันเนี่ยเรามองฟ้ามองฝนเนี่ยเราเห็นมันตกตลอดเวลาเลยณขณะนี้เห็นท่านบอกว่ามีการพร่องน้ำบางส่วนออกไปแล้ว
ครับ
เพื่อเตรียมว่าเดี๋ยวพอ ปลายปลายฤดูฝนมันจะมาอีกเนี่ยเราพร่องจากไหนที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ครับ ก็ทั่วทั่วของพื้นที่สำนักชลประทานที่สิบเอ็ดนะครับยกตัวอย่างเช่นคลองชายทะเลเนี่ยครับที่จะรองรับน้ำจากข้างบนเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเราก็พร่องไว้อยู่ที่ระดับลบ ศูนย์จุดสี่ เมตรรตกนะครับคลองรังสิตประยูรศักดิ์ที่เราอยู่นี่ก็พร่องอยู่ที่ตอนนี้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์
อย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ครับสามารถเติมน้ำได้อีก ทุกคลองในพื้นที่ชลประทานสำนักสิบเอ็ดนะครับเราพร่องน้ำรอทั้งน้ำเหนือและน้ำฝนที่ตกในพื้นที่ครับก็แล้วก็เครื่องจักรเครื่องมือเราก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาครับ
อ่า อ่านั่นนั่นนั่นคือการคาดการณ์ว่าน้ำเหนือจะมาอีกก็เลยพร่องรอแต่ถ้าเกิด
ครับ
น้ำเหนือมันไม่มา <laughs> ไอ้น้ำที่พร่องไปไม่แห้งหมดเลยครับหรือยังไงฮะ
ครับเราเราก็มีมีการรับน้ำจากแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าสู่พื้นที่ครับ
อ๋อ อ๋อเรามีสำรองน้ำสำรองจะจะลงไปในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ก็ ทีนี้ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา จากการที่เรามีหน่วยน้ำอัจฉริยะของกรมชลประทานผสานกันทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับ เราพอจะประเมินประมาณได้ไหมครับว่าข้างหน้าเนี้ย มันน่าจะมีการ ท่วมไหม จากการเตรียมการเราพร้อมตลอดเวลาเนี่ย
ครับไม่ไม่น่ามีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นครับ
ไม่น่ามี อืม
แต่น้ำจะมาจากพื้นที่ตอนบนประมาณ ปลายกันยาหรือต้นกลางกลางตุลานะครับน้ำเหนือที่ตอนนี้ทางภาคเหนือมีฝนตกในพื้นที่นะครับก็จะมาถึงเราประมาณ
อืม อ่า
ทุกปีครับจะเป็นอย่างนี้ครับประมาณตุลาคมนะครับจะมีน้ำเติมเข้ามาครับ
ครับซึ่งปริมาณน้ำถ้าณขณะนี้ที่มันจะไหลลงมานี่ จะไม่มีผล
ยังไม่น่าเป็นห่วงครับ
ไม่น่าเป็นห่วง
ครับ
นะครับแต่ยกเว้นว่าถ้ามีอะไรตูมตามมีพายุเข้าหรืออะไรเข้าตรงนั้นมันเหนือขีดความสามารถ
ว่ากันอีกทีครับแต่ก็เตรียมเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็พร่องน้ำรอที่ได้เสนอรายงานไปแล้วครับ
นะ ครับ
ครับผม
ก็นี่คือ การทำงานนะครับของกรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด ซึ่งตั้งอยู่ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ เตรียมการกันแข็งขันอย่างนี้เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องมั่นใจว่าเจ้าที่ทุกคนของสำนักชลประทานที่สิบเอ็ดเนี่ย ไม่ได้นอน ไม่ได้นั่ง แต่เดินและก็ยืนทำงานกันอยู่ตลอดเวลา ก็รองมีอะไรจะเพิ่มเติมได้นะฮะ นิดหนึ่ง
ครับก็อย่างที่ทางผู้อำนวยการสำนักพูดนะครับ
ครับ
คือสำนักสิบเอ็ดเนี่ยจะจะมีอยู่สามน้ำในที่เราต้องคอยระวังก็คือน้ำเหนือนะครับ น้ำฝนแล้วก็น้ำหนุนก็คือน้ำทะเลนะครับ
อืม
ก็คือสามน้ำเนี่ยครับที่เราต้องเตรียมการให้ให้ทันกับสถานการณ์ตลอดนะครับ
อืม
ครับมีก็มีฝากไว้แค่นี้ครับ
นะครับน้ำน้ำเหนือนะ
เหนือ น้ำฝน
น้ำหนุนกับน้ำฝน
ครับ
เพราะ ท่านบอกแล้วว่าเราไม่มีน้ำต้นทุนเป็นของตัวเองเลย
ครับผม
<laughs> อาศัยน้ำจากที่อื่นนะครับแต่ก็ต้องแก้ปัญหาเพราะจุดนี้ถือว่าเป็นไข่แดง
ครับ
นะครับและเป็นส่วนที่สำคัญของภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรม ทั้งหลายทั้งปวงนะ
ครับ
เรา ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันเพียงนี้แล้วก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกิด อะไรที่น่ากลัวมากมาย ว่าวันนี้เราเตรียมการเต็มที่แต่แม้มันมีอะไรภายภาคหน้านี่ตกลงเราพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
กรมชลประทานนะครับเป็นกรมน้ำที่ถือว่าใหญ่และมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มากที่สุดของประเทศไทยณขณะนี้คำขวัญหรือว่ามอตโต้ในการทำงานนะครับของกรมชลประทานคือ
ชลประทาน
งานเพื่อแผ่นดินไทย
งานเพื่อแผ่นดินไทย
<laughs> ก็ที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่ทำเพื่อผืนแผ่นดินของประเทศไทย ทุกจังหวัด และสำคัญคือคนทุกคนที่อยู่ในจังหวัดต่างๆเหล่านั้นนะครับก็คือพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชน นะครับเขาทำงานให้เราเนี่ย มั่นใจ ในการทำงานของชลประทานไหมครับ
มั่นใจครับ
อืม
มัน
มั่นใจ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เอาสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเอาสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เหรอ
ครับ
อันแน่นะ
ครับ
นี่นะครับ เอาร้อยเลยนะ กี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้เก้าสิบเกือบร้อยครับ
เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้หน่อย เห็นการ ปฏิบัติงานนะครับเห็นการทำหน้าที่ มันไม่ใช่ว่าทำแค่วันละหกชั่วโมงสิบสองชั่วโมงแต่เขาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ เนี่ยสร้างความอุ่นใจไหมครับ
อุ่นใจครับ
นะครับ
ครับ
อ่าอุ่นใจนะ
ครับผม
อ่า
อุ่นใจครับ
อ่ามีมีอะไรที่อยากจะเสนอแนะอีกไหม มีไหม
ดีแล้วฮะเขาทำดีแล้วครับ
ทำดีแล้ว
ครับผม
นะครับก็เราก็ชื่นชอบเนาะ
ครับครับ
อ่าอ่า ข้างหลังเห็นด้วยไหมครับ <laughs> แต่แต่ใครค้านเราจะให้ตังค์เนี่ย <laughs> ไม่มีใครค้านเลยณวันนี้นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงของฤดูฝน ไม่ใช่แค่บ้านเราเท่านั้นนะครับมันยังมีฝน เห็นกันที่เพื่อนบ้านเกาหลีใต้เห็นกันที่ ของจีนนะครับก็ดูน่ากลัวขณะที่บ้านเรา บางวันบางคืนก็ฝนตก เอาอย่างน่ากลัวเหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้ต้องถามทางสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดซึ่งเขารับผิดชอบ สี่จังหวัด ว่า เห็นเพื่อนบ้านแล้ว ฝนในบ้านเราก็เห็นแล้วนะ ขณะนี้เราเตรียมมาตรการป้องกันเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องนะครับในสี่จังหวัดที่ท่านดูแลนี้อย่างไรครับท่านครับ
ครับ ในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ดนะครับก็ดูแลอยู่สี่จังหวัดนะครับมีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครแล้วก็ปทุมธานีนะครับ เราไม่มีน้ำต้นทุนตอนนี้เราก็เตรียมการรับน้ำจากทั้งน้ำเหนือน้ำฝนแล้วก็น้ำหนุนนะครับโดยเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็ตัดยอดน้ำออกระบายน้ำออกทางซ้ายทางขวาก่อนที่จะเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ลงสู่ทะเลนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนของสำนักชลประทานที่ สิบเอ็ด ก็ ทำงานอย่างเต็มที่และเข้มแข็งแข็งขัน รวมทั้งถึงการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับกรุงเทพมหานครภายในกรมชลประทานเองก็สำนักงาน สำนักเครื่องจักรกลเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือไว้พร้อมรับสถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับ เห็นฝนตกหนักๆบางทีประชาชนที่อยู่ใกล้ๆน้ำเขาก็ไม่อุ่นใจแต่ว่าท่านสามารถเรียกความมั่นใจให้เขาได้นะฮะ
ได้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 ครับได้ตลอดเวลาครับ
อ่าอ่าเพราะว่าเราทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้น
ขอให้มั่นใจเรา
ให้มั่นใจเรา ถามรองนะฮะ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด นิดหนึ่ง โบราณนะครับบอกว่าคนเราเนี่ยจะต้องมีสามน้ำ โดยเฉพาะสุภาพสตรีคือน้ำมือ ในการทำอาหาร น้ำคำ น้ำคำคือวาจาที่ไพเราะเพราะพริ้ง และสำคัญสุดคือน้ำใจในสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด เขาก็มีสามน้ำเหมือนกัน รองครับ มีน้ำอะไรบ้างครับ
ของสำนักสิบเอ็ดนะครับมีอยู่สามน้ำคือน้ำเหนือครับ อันที่สองน้ำฝนนะครับแล้วก็อันที่สามคือน้ำหนุน น้ำหนุนก็คือน้ำทะเลนะครับ
ซึ่งเราต้องมาบริหารจัดการสามน้ำนี้
สามน้ำครับผม
และก็บริหารจัดการด้วยสามน้ำโบราณ คือพูดจาไพเราะเพราะพริ้งน้ำคำนะครับและทำด้วยใจ แล้วก็น้ำมือคือร่วมมือกันทำงานเพื่อให้ผ่านพ้นทุกวิกฤตไปให้จงได้แม่นบอ
แม่นแล้ว
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่คลองรังสิตจังหวัด
ปทุมธานี
ปทุมธานี เจ้าหน้าที่ทุกคน พร้อมที่จะบริหารจัดการน้ำให้
ดีดีและดี
นี่ <laughs> สรุปไปสรุปมาสามน้ำที่บริหารจัดการอยู่นี้จะต้อง
ดี
ระบบการบริหารจัดการน้ำ จะสำคัญ หรือว่าดีเลิศประเสริฐศรีเพียงใดก็ตามแต่ หาก พี่น้องประชาชนไม่เข้าใจและก็ไม่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ย ก็เชื่อว่ามันคงจะไม่สำลิดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หากจะให้มันสำลิดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกภาคส่วนทุกองค์กร หรือทุกคนจะต้องช่วยกัน ทั้งนี้เพื่อทำให้สังคมนี้ทำให้ประเทศชาตินี้ของเรา รุ่งเรืองเจริญสืบไป ทางรองนะครับมีอะไร จะเป็นข้อคิดหรือฝากกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมน้ำครับท่านครับ
ครับก็สุดท้ายนะครับอยากจะขอฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ตามริมแม่น้ำริมคลองนะครับ ขอความกรุณาอย่าทิ้งขยะมูลฝอยนะครับลงในแม่น้ำลำคลองเพราะว่า ขยะของท่าน แค่ถุงพลาสติกชิ้นเดียวนะครับอาจจะทำให้เครื่องสูบน้ำของเราเนี่ยเกิดปัญหานะครับ เพราะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่สามารถจะทำ หน้าที่นะครับในการระบายน้ำของท่าน ออกจากพื้นที่ได้ตามวัตถุประสงค์นะครับก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ สรุป เราต้องร่วมมือกัน
ชลประทานงานเพื่อแผ่นดินไทย ไม่ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็เพื่อคนไทยทุกคน เพื่อแผ่นดินนี้ได้มีความอุดมสมบูรณ์ชลประทานเพื่อแผ่นดินไทยจงจำไว้ชลประทานบ้านเรา <laughs> เอาแต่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  ภูมิใจ ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้อง ผมขอรับรองให้พี่น้องมีน้ำทุกแห่งหน แม้ยามท่วมเราก็ขจัดให้หลุดพ้น นี่คือ คนกรมชลประทานแต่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  แต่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  อ้าวชลประทานงานเพื่อ
แผ่นดินไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง